สวัสดีครับผม มาพบกับช่องอีสานบ้านขามจ๊วดอีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำเป็นคลิปยาวให้ดูนะครับผม จะเป็นคลิป ที่กรีดยาง ไม่ให้มีเศษขี้เส้นติดบนหน้ายางนะครับผม มาดูวิธีกรีดกันเลยครับผม ว่าวิธีกรีดยางไม่ให้มีขี้เส้นติดบนหน้ายางจะมีวิธีกรีดยังไงครับผม มาดูนะครับผม ดูกันเลยครับผมดูกันไปเรื่อยครับผม เวลากรีดก็ให้ท่านเอาคมมีดด้านในกับขอบขี้เส้นด้านใน หน้ายาง ให้ได้แนวกันนะครับผม แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ครับ ดูต้นต่อไปเรื่อยๆครับผม แบบนี้ครับผม มองคมมีดด้านในกับขอบขี้เส้นด้านในหน้ายางไปด้วยครับผม เวลากรีดนะครับผม แบบนี้นะครับผม ชักมีดช้าๆนะครับผม ไม่ต้องใจร้อนนะครับผม แบบนี้ครับผม ค่อยๆชักมีดเรื่อยๆนะครับผม ชักมีดช้าๆไม่ต้องใจร้อนครับผม มองขอบขี้เส้นด้านในกับหน้ายางไปด้วยครับผม สวัสดข้อมืออ่อนนะครับผม แบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิธี กรีดยางไม่ให้มีเศษขี้เส้นติดบนหน้ายางนะครับผม สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม